ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นเครื่องบอกการเวลาผ่านไปเหมือนกับลางวันกลางคืนนั่นก็เป็นเครื่องหมายการเวลาผ่านไปลมหายใจเข้าและออกนี่ก็เป็นเครื่องหมายการเวลาผ่านไป และเป็นเครื่องหมายชีวิตของเรานี่ล่วงไปเพาว่าชีวิตก็หมายถึงเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปผ่านไปล่วงไปล่วงไปทุกลมหายใจเข้าและออกลมหายใจเข้าและออกของเราที่ผ่านมาจำนวนเท่าไหร่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดถึงผ่านลมหายใจเข้านั่นก็หมายถึงว่าชีวิตของเราผ่านไปชั่วขณะลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นก็บอกว่าชีวิตของเราผ่านออกไปผ่านไปเท่าลมขณะเท่าลมหายใจออกนั่นแล,ล้วก็ลมหายใจเข้าก็นั่นก็หมายถึง ชีวิตของเราก็ผ่านไปผ่านไปทุกลมหายใจเข้าและออกไม่หยุดพักไม่หยุดสักขณะเดียวพระพุทธเจ้าท่านจิงจว่าเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมสิ้นทุกขนะขนาใดไม่เสื่มสิ้นไม่มีลมหายใจเข้าอันนี้ก็เป็นเครื่องบอกชีวิตของ ของเราอยู่ได้ก็เพราะลมหายใจเข้าแล้วออกไปถ้าหากว่าเข้าแล้วไม่ออกคาว่าชีวิตของเราคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็หมดถ้าหากว่าออกไปแล้วไม่เข้าคำว่าชีวิตของเราก็หมดนี่ยังเข้ายังออกยังเข้ายังออกบอกว่าเรานี่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วลมหายใจเข้าและออกนี้เขาจะออกเขาจะเข้าอย่างนี้ตลอดการไปหรือไม่เราก็ต้องตอบเราเองว่าเขาจะหายใจเข้าและออกดูต่อไปจนกระทั่งถึงขณะที่เขาหยุดหยุดเม,มื่อไรเราไม่ทราบเมื่อหยุดแล้วหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าชีวิตคือสิ่งที่เกิดข,ขึ้นมานี้ เขาสิ้นสุดตรงนั้นจะสิ้นสุดในขณะลมหายใจเข้าหรือในขณะลมหายใจออกเราก็ยังไม่ทราบเพราะขณะนั้นยังไม่ทันถึงแต่ขณะนั้นจะต้องถึงอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ถึงในขณะเข้าก็ถึงในขณะออกอันนี้ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ในเมื่อความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ตรงจะหาตรงไหนเป็นตัวเป็นตนของเราไม่มีจะหาตรงไหนเป็นของเราไม่มีลนคนในโลกทั้งหมดจะหาคนในโลกปลายใดที่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวเป็นตนไม่มีเพราะคนในโลกทั้งหมดเกิดมาก็ล้่นแต่ที่จะต้องตายด้วยกันทท้านั้น ในเมื่อเกิดมาจะต้องตายี่แล้วคนในโลกที่เกิดมาจะเป็นตัวเป็นตเนตเป็นของใครได้เรานี่มันความจริงเป็นอย่างนี้พรุคธเจาท่านจึงให้ตรงระลึกถึงความจริงให้มากจิตใจของเราในเมื่อระลึกถึงความจริงอยู่เสมอความจริงนี้เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่จะบัทฑร สิ่งที่ไม่เป็นธรรมความคิดของเราที่ไม่ชอบทำนั่นนับวันที่จะลดน้อยลงไปความโลภไม่รู้จะไปโลภเอาอะไรพอโลภมาก็โลภขอเอาของโลกมาแล้วก็ต้องคืนไปเป็นของโลกความโกรธก็ไม่รู้จะไปโกรธอะไรเพราะในโลกทั้งหมดก็ล้วนแตกแล้วแต่ของที่เกิดมาตายทั้งนั้น ไม่รู้จะไปโกรธทำอะไรความหลงก็ไม่รู้จะไปหลงอะไรเพราะในโลกทั้งหมดก็มีแต่ที่จะเกิดมาตายสัจธรรมเป็นธรรมชาติที่จะกำจัดความหลงในเมื่อสัจธรรมเราเลือนึงอยู่เสมอเราก็สามารถเข้าใจในสัจธรรมนั้นได้ในเมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมนั้นความหลงในในสัจธรรมของเราก็น้อยลงไปหรือหมดไป ความโลภจะไปโลภอะไรความโกรธจะไปโกรธอะไรในเมื่อความหลงของเราไม่มีจึ่งวดการระลึกถึงสัจธรรมของจริงเป็นธรรมที่จะกำจัดใจของเราที่หลงให้ลดน้อยและให้หมดให้ทิ้นไปกลายเป็นจิตที่รู้ขึ้นมารู้สัจธรรมรู้เพราะระลึกถึงและเอาสัจธรรมมาเป็นอารมณ์เลิกถึงให้มากๆใจของเราก็มีโอกาสที่จะรู้จะเห็นสัจธรรม ตามความเป็นจริงนั่นได้ด้วยวิธีการที่ระลึกถึงอยู่เสมอผมก็เป็นของสัจธรรมเพราะผมแต่ละเส้นเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปอยู่เสมอคนก็เหมือนกันเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอส่วนใดๆเขาช่างในสรีระทั้งหมดนี่เขาเกิดขึ้นอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอ ในร่างในสรีระร่างกายของเราและในสรีระร่างกายสิ่งที่มีในโรคทั้งหมดด้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแล้วก็ี่สลายไปด้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปทั้งนั้นไม่มีโอกาสใดะไม่มีสักโอกาสใดที่จะไม่เกิดและไม่มีโอกาสในสักขณะที่จะไม่ตายมียึงว่ากองเกิดกองตาย เต็มอยู่ในโลกและก็เต็มอยู่ในเราเต็มอยู่ในโลกโลก,กธาตุทั้งหมดก็คือกองเกิดกองตายและมีการเกิดการตายอยู่กันทุกขณะตะลอดกาลในที่สุดก็สลายไปหมดความจริงเป็นอย่างนี้เราระลึกถึงความจริงอยู่เสมอจะทําให้ใจของเรานี่มีมีความสว่างกระแจงแจ้งกระจ่างแจ้งขึ้นเป็นลําดับลําดับเพราะในเมื่อเราระลึกถึงความจริง เราก็มีโอกาสที่จะทราบความจริงทราบความจริงและมีโอกาสที่สว่างกระจ่างแจ้งในเมื่อใจของเราลู้ความจริงแจ่มแจ้งขึ้นมาความหลงมันก็หมดอย่าไปหลงอะไราตรงไหนก็นมีแต่กองเกิดกองแก่กองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตายต แต่สมมติว <sympath is> ่าเป็นหญิงน่ก็คือเอาของเกิดแต่มาตายมาสมมติจะสมมติเราเป็นชายก็เอาของเกิดมาตายก็มาสมมติกันเกิดมาทีแรกเขาเรียกว่าเด็กคําว่าเด็กเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเด็กคําว่าหนุ่มสาวผมคนแร็สิ่งที่เกิดมาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวแก่เท่าชราถ้าเออผมขนเน็บฟันหนังผมที่ขาวผมที่งอกผมก็ไม่รู้ว่าผมแก่ ผลก็เหมือนกันถึงจะสีขาวสีเปลี่ยนแปลงไปเลยนี่ผลนั่นก็ไม่รู้ว่าผลแก่นี่เล็บก็เหมือนกันเล็บอันไหนรั่วเล็บแก่มีไหมฟันอันไหนรู้จักว่าฟันแก่มีไหมทั้งฟันนั่นหลุดไปฟันนั่นก็ยังไม่รู้ว่าฟันแก่ฟันนั่นจะสึกก่อนไปฟันนั่นก็ไม่รู้ว่าฟันฟันแก่หนังก็เหมือนกันหนังจะเหี่ยวหนังจะยาหนังจะอยู่ในสภาพที่ใหญ่ค้มค่าขนาดไหนหนังนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังค้าค่าหนังนั่นก็ไม่รู้ว่าหนังแก่นี่ ร่างกายอันนี้ทั้งหมดเป็นเป็นเป็นส่วนที่ไม่รู้เรื่องอะไรธรรมชาติจตธรรมชาติธาตุเท่านั้นเขารู้รู้ว่าอันนั้นเป็นผมอันนั้นเป็นคนอันนั้นเป็นเล็บรู้อย่างสมมุติกันแล้วก็หลงสมมุติอันนั้นอีกว่าคือผมเป็นคนไอ้ผมเป็นคนคนเป็นคนเล็บเป็นคนสรีระร่างกายทั้งหมดอันนี้เป็นคนนี่เกิดความยินดีเกิดความไข่เกิดความปรารถนาขึ้นมา น่ารักน่าปลาถนาขึ้นมาเพราะเห็นว่าเป็นคนเป็นเรา <t III> เป็นเขาสิ่งเหล่านี้มันทาให้จิตของเราลุม่มหลงมัวเมาล่มหลงมัวเมาเพราะสิ่งที่เกิดมาตายนี่เองไม่ใช่ล่มหลงมัวเมาสิ่งที่ไม่เกิดมามและไม่สิ่งที่ไม่เกิดมาในโลกและก็ไม่ตายไป อะไรเป็นความดีอะไรเป็นความดีทํำใ่จิตใจใจให้ยิ่งเต็มสติความร่างกาลังความสามารถของของเราเป็นการสร้างบารมีคนเราไม่ยยิ่งยอนกว่ากันคนเราไม่เสมอกันเนื่องจากว่ายิ่งยอนจะไม่เสมอกันเพราะการสร้างบารมีเราไม่ต้องการสร้างบารมีเพื่ออะไรสร้างบารมีเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความพ้น จากความเกิดเพื่อพ้นจากความแก่เพื่อพ้นจากความตายเพื่อพ้นจากความลุ่มหลงโมเมาสิ่งที่สัตว์โลกลุ่มหลงโมลลุ่มหลงโมเมากันต้องการพ้นจากสิ่งที่สัตว์โลกลุ่มหลงโมลลุ่มหลงโมเมากันต้องพ้นใจต้องการที่จะพ้นจากความเกิดพ้นจากความแก่พ้นจากความตายต้องการเข้าถึงความบริสุทธิ์สุดส่วนภายในจิตใจอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงรู้พระพุทธเจ้าทรงถึงนั่นไม่ได้ เราทั้งหลายสร้างบาร,รมีต้องการถึงจุดนี้ในระหว่างที่ไม่ถึงจุดนี้บาร,รมีนั่นจะเสริมสร้างเราให้สูงส่งอยอู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนโลกอันนี้เป็นสถานที่สร้างบาร,รมีทมและโลกอันนี้เป็นสถานเป็นสถานที่สร้างบาปใครมีสติปัญญามีโอกาสใช้โลกอันนี้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบาร,รมีให้สูงๆๆส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโลกอันนี้คนไหนโง่คนไหนไม่มีสติปัญญาเกี่ยวข้องข้อบผ้าสมาคาคมก็คนโง่ดึงกันจูงกันนี่ไปสร้างแต่บาปนี่เป็นกาไนี่ในเมื่อต่างดึงกันจูงกันไปสร้างแต่บาปไลยก็ดึงกันนี่เข้าไปหาความมืดบนอนทการดึงเข้าไปในการที่จะบันทอนเจ้าของให้ตกต่ํายิ่งขึ้นไป การที่จะดึงเราเนี่ยดึงสังคมเราต้องดึงเราเราต้องดึงเราจะดึงไปในทางสู่ไอ้สร้างสรรค์จะดึงไปในทางที่ทําลายเราต้องดึงเราีะก่อนจึงมีโอกาสที่จะดึงคนอื่นได้ขณะนี้เราพากันดึงเราอยู่เสมอดึงเราให้เข้าถึงความสงบดึงเราให้เข้าถึงความปราศจากสิ่งที่เป็นกรรมเป็นเวรดึงเราให้เข้าถึง ให้ให้พ้นจากสิ่งที่เป็นความชั่วความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วทางใจนี่เราดึงเราให้ให้พ้นจากความชั่วนั้นๆดึงเราให้เข้าถึงความดีทางกายดึงเราให้เข้าถึงความดีทางวาจาดึงเราให้เข้าถึงความดีทางใจดึงเราให้เข้าถึงความสงบภายในจิตในใจ กายของเราสงบแล้วททษโทษไม่มีวาจาของเราก็ก็สงบแล้วไม่มีการกล่าวสิ่งที่เป็นโทษจิตใจของเรานี้ยังไม่เคยสงบยังไม่เคยเรียบร้อยดึงเข้าหาความสงบให้มากดึงเข้าความหาความสงบให้ยิ่งแล้วขพยาดดึงเข้าหาสติดึงเข้าหาสัมปชัญญะสติคือในในกล้ตั้งใจเอาไว้แล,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 แล้สัมปชัญญะความระลึกระลึกได้ระลึกถึงระลึกู่เสมาธ นี่สัมปสติสัมปัญญะดึงเข้ามาหาสติดึงเข้ามาหาสัพพัญญะดึงเข้ามาหากายดึงเข้ามาหาใจดึงเข้ามาหาจิตใจอันเดียวนี้ในเมื่อเราน้อมใจเข้ามาดึงใจของเราเข้ามาหาใจดึงใจของเราเข้ามาหาใจนี่แหละเรียกว่าเราปฏิบัติธรรมเพราะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ดึงใจเข้ามาหาใจดึงเราเข้ามาหาเราน้อมเราเข้ามาหาเราเรียกว่าน้อมน้อมจิตน้อมใจเข้ามา น้อมเข้ามาไหว้ท pues so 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 ี่ไหนน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจนี่ในมันน้อมเข้ามาหาใจมากๆใจพ่อเราก็เริ่มสงบขึ้นเพราะไม่มีการส่งไปที่มันไม่สงบที่มันไม่สงบก็เพราะมีแต่ส่งไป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 หาอะไรก็ไม่รู้ส่งมามากพบมากชติและจะส่งต่อไปอีกมากพบมากชติจะมีแต่ส่งไปวุ่นวายใจที่จะพ้นจากความวุ่นวายได้คือใจที่น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาไม่ส่งออกไปความวุ่นวายจะมีอย่างไร สังเกตุมนวุ่นวาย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 เดอื่นๆถ้าหากว่าเราไม่สนใจไปเรื่องอื่นๆใจของเราจะวุ่นวายไหมนี่น้อมเข้ามานี้จริงการเป็นการจริงเป็นการที่เรียกว่าให้ใจของเราพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากกระแสโลกกระแสโลกก็คือกระแสความวุ่นวายน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาธรรมน้อมเข้ามาหาใจนี่แหละน้อมเข้ามาทมในเมื่อน้อมเข้ามาหาใจได้เรียกว่าน้อมเข้าถึงธรรมเราก็จะพ้นจาก ไกลกระแสความวุ่นวายของโลกได้นี่ต่อไปนี้ให้พากันทําความสงบภายในจิตในใจของเราน้อมใจเข้ามาหาใจน้อมใจเข้ามาหาธรรมเข้าถึงใจเข้าถึงธรรมแล้วความวุ่นวายของในใจไม่มีเพราะเราไม่ส่งไปความวุ่นวายจะแล่นมาหาใจของเราได้อย่างไรพากันน้อมเข้ามาหาความสงบ่านั่งสมาธิกันต่อไป ตั้งใจตั้งใจตั้งใจให้มากทำความเคารพให้มากตั้งใจให้มากผลของการปฏิบัติของเราจึงได้ผลเป็นที่ประทับใจของเราพระพุทธเจ้าไม่สนใจเป็นอดีตเพราะมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วกับมันก็ลแล้วแล้วเหมอนก็อาหารที่เราบระทานเข้าปากไปแล้วจะเอามาคิดเป็นอารมณ์ทาไมกับของมันแล้วไปแล้วจะอร่อยสักขนาดไหนมันก็ผ่านไปแล้ว จะเปรี้ยวจะมันจะเผ็ดมันก็ผ่านไปแล้วเปรี้ยวจะแก่ให้มันเป็นหวานก็ไม่ด้หวานจะไปะแก่ให้มันเป็นเค็มก็ไม่ด้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเรื่องอดีตทั้งหมดไม่ไม่ส่งใจไปเกี่ยวข้องอนาคตก็ไม่ส่งไปเกี่ยวข้องการข้างหน้ายังไม่ไปถึงเกี่ยวข้องมันก็ไม่เด่นไม่สําเร็จเป็นประโยชน์ขึ้นมาพระพุทธเ,เจ้าท่าน สนัเสนิการเอาใจอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมีอะไรปัจจุบันนี้จะมีลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้เอาใจอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็เอาใจของเราอยู่ก็บผู้รู้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนั้นแล้วมันมีอะไรก็มีนั่งอันนี้นั่งอันนี้มันก็เหมือนกับกองเหมือนกับกองโพนจอมบวกมันไม่รู้อะไร ในเมืม่อในเมื่อไอจิตไม่มีแล้วอันนี้มันจะรู้อะไรในเมื่อความรู้อันนี้มันออกจากร่างอันนี้ละความร่างกายอันนี้มันจะรู้อะไรนี่พระพุทธเจ้าท่านทรงตัดว่าเหมือนกระท่อนไม้ท่อนฟืนของทิ้งแล้วเราก็ทิ้งแล้วก็โลกที่เกิดมาคนที่เกิดมาในโลกก็ทิ้งกันตำ่ะทิ้งกัน ทั้งนั้นและก็ทิ้งกันมาแล้วและก็ยังจะทิ้งกันต่อไปเราเราเดี๋ยวนี้ก็ยังจะทิ้งกันต่อยังจะทิ้งไม่มีใครสกายที่ไม่ทิ้งสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านอุบท่านเปรียบไว้เหมือนกับทอนไม้และท่อนฟืนนี้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้ก็ยังบอกถ้าลมหายใจเข้าลมหายใจอ,ออกมันหยุดทํางานว่าไรนี่ก็เป็นท่อนไม้และทอนฟืนเป็นของทิ้ง แล้วจะต้องเป็นของที้จริงๆอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ธาตุรู้ธาตุรู้อันนั้นตทรงกว่าความเป็นธาตุรู้อย่างนั้นจิตของเราเป็นจิตอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไไดับไม่ได้แตกต <phenomenon> ไม่ได้ตายไม่ได <ท kurz S 1> ้เป็นธาไม่ได้เป็นกองไอ้ท่อนไม้ท่อนฟืนอย่างที่อย่างมือผมขนได้ฟันหนังนี่จิตเป็นจิตร่างกายเป็นร่างกายธาตุรู้เป็นธาตุรู้ธาตุไม่รู้เป็นธาตุไม่รู้นี่ เอาใจของเราดูเสียดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตายแล้วเอาใจของเราดูดูจิตที่เราจิตที่เราเอาไปดูดูจิตที่ดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตายดูจิตที่รู้กองเกิดรู้กองแก่รู้กองตายเอาจิตที่รู้อยู่ซะดูจิตที่รู้อยู่ซักอยู่เอาจิตที่รู้ดูจิตที่รู้ในที่สุดมันก็มีแต่รู้อันเดียวเท่านี้ อันอื่นทั้งหมดไม่มีอะไรแล้วอะไรมันเกิดอะไรมันเกิดมันจะเกิดดีเกิดชั่วเกิดอะไรต่ออะไรมันก็เกิดในธาตุรู้อันนี้พระพุทธเย้าท่านเพียงว่าเกิดจากใจอันเดียวการปฏิบัติใจนี่ละ่ะมันเป็นการปฏิบัติศูนย์รวมของการสร้างสรรค์และปฏิบัติศูนย์รวมของปฏิบัติอยู่ที่ศูนย์รวมของสิ่งที่เกิดขึ้นในทางทางในทางที่สร้างสรรค์และในทางที่ทําลาย ในเมื่อเราปฏิบัติอยู่ที่นี้อะไรที่จะสร้างสรรค์เราก็ทําให้ยิ่งอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการลบล้างทําลายเราให้เสียหายเราก็ไม่เราก็ปฏิเสธเสียตัดออกความคิดอันนั้นตัดออกความคิดอันนั้นความคิดทั้งหมดออกจากใจเราเห็นความคิดออกอะไรเป็นความคิดที่สร้างสรร์เราก็ทําตามเขาไปอะไรตามที่เป็นความคิดที่เป็นที่จะทาลายสร้างความเสียหายให้แกเรานี่อันนั้นเราก็ตัดออกไปนี่ละบาปละอย่างนี้ละใบมันละบาป คือความคิดที่ไม่ดีและความคิดที่ไม่ดีเพราะมันเป็นบาปละตรงนี้แล้วเราจะไม่มีโอกาสไปทําบาปเราก็จะเป็นผู้ที่ปลอดภัยว่างจากบาปบาปไม่มีเพราะไม่ไปทําไม่มีอะไรอดีตผ่านไปอนาคตยังไม่มาถึงอย่าไปกังวลอย่าไปคิดถึงปัจจุบันรู้อยู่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 อยู่ก็รู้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 เอาสติสัมปจัญญะอยู่ก็รู้อันเดียว